ดาบอะไรวะเมื่อกี้
ไป โอเค ไปไปใหม่ กรุกกริกกรุกกริกว้ายมังกรตายแล้ว เนี่ยเนี่ย ตอนยิงกัน บังเอิญไม่ได้ถ่าย มาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งก่อนหน้านั้นทุกคน มานี่ อ่า
ดาบของมันมีน้ำแข็งด้วยวะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะโอ้เหี้ยไก่เยอะชิบหาย อ่ะมารวมตัวกันนี่มา Come on
เก็บของเก็บของแป๊บนึง
อ่าอ่าอ่า
เพิ่งเห็น
ประจำครั้งที่แล้วก็
อ่ะ
มา ซี คิว ปิงปิงโอเคได้แค่เนี้ย โอเคมานี่ ตามข้าพเจ้ามา โอ้กูใช้ดาบนี่มันไม่ค่อยดีว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดาบอื่นก่อน นี่เดี๋ยวลงข้างล่าง
อะไรที่มันแทงๆนี่มันมันจริงๆนะ
แวบ แวบ
นี้มีอะไรไหมเนี่ยเอ้ยมีหีบไหมเนี่ย
ประตูปลอม ประตูปลอม
อ๋อ
ประตูปลอม เนี่ย
หยิบปลอมเหรอ
เนี่ย
หีบปลอมไหมเนี่ย
ปันเด้ ปันเด้ เอาเอี้ยอยู่ตรงไหนวะ มันจะมีสักที่หนึ่งแถวเนี้ยมันจะมีประตูปลอมอยู่ถ้าคุณได้ผิดอะ
เนี่ย เอามีมาเปิดหีบก่อนแล้วกัน อึ
ที่ที่นี่บอกวะหรือไม่ใช่วะ เดี๋ยวกันนะ โอเคเปิดหีบได้ไม่มีปัญหาไป อยู่ข้างบนเหรอวะ เอ๊ะ
แต่มันไม่มีคำใบ้บอกอะเนาะไม่น่าใช่ปะ
เดี๋ยวกูเดินก่อน
ability
จำได้ว่ามันจะต้องมีทาง อ่ะช่างมันก่อนมาอ่ะ เดี๋ยว อ่ะเก็บยังมามานี่มา ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ ไปอีกทางหนึ่ง ว่าตรงนี้เหรอมั้ง เส้นทางกูก็จำไม่ค่อยได้หรอก ที่นี่กูมาน้อยครั้งเยียบเดี๋ยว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  กูจำได้แล้ว เดี๋ยวกูเล็งเล็งก่อน จิ้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังมา เฮ้ยผู้ยังระเบิดทำไมไอ้ ห่านี่ โอเค โอ้ระวังระวังระวังมีอีกตัวหนึ่ง ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด โอ้
ข้างบนข้างบน
ยเหี้ยมันก็ฟันกู หลัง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  จิ้ว จิ้ว ลงมาแล้ว เอาสำลีมันขึ้นไปโดนแทงแล้วนะ
จวงตูด
<laughs> ไปขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จปั๊บมึงจะมีไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้ไวรัส
ไอ้พวกเออก้อนมะเร็ง
ใช่
เป็นเนื้อร้าย
ใช่มันเป็นไวรัสเนื้อร้าย จะรออะไรล่ะครับเอ้ยอย่าตกใจ อุ้ยเฮียแม่งโอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหเฮียไวรัสแม่ง เล่นกูด้วย เดี๋ยว กูใช้ธนูก่อน
ทนไม่อยู่เหรอ
อู้ ฮะ อย่าเพิ่ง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 ขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา
ทนหายไปไหน เฮ้ย ทน
รอแป๊บเดี๋ยวกำลังจะตายกำลังจะตาย อีกนิดเดียว สองที
กูต้องคุ้มกันในทนอยู่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทนไปไหนไม่รู้
เอ้า
มันเดินแล้วมันก็มี monster ออกมาตลอดเลยข้างล่างอ่ะ ตายแล้วเหรอตัวนั้นตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออมาละโทษที
เออเออเออ
ภารกิจเยอะ
เฮียตกใจเลย อ่ะขึ้นมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเข้ามาในนี้ นี่ ตัวนี้จะมีของ ใช่ไหม มีไหม
หาก่อน ไม่มี
เอาเฮียไม่มีเหรอ ช่างมันไม่เป็นไร มานี่ ตามข้าพเจ้ามาข้างบนกูจำไม่ได้หรอกว่าข้างบนมีอะไรแต่ข้างบนมีผู้ร้าย ว้าย
นักเวทเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้เวรกรรม
มือระเบิด
ไป ในนี้
มือระเบิด
ในนี้มาเปิดประตูนี่มาเปิดประตูตรงนี้นี่มา
เฮ้ยอันนั้นอะไรมือระเบิด
เอา นี่นี่นี่มาเปิดตรงนี้มาเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เป็นมันเปิดมันจะเปิดประตูใหญ่เว้ย
อ๋อแล้วมีตัวอะไรออกมาปะเนี่ย
ไม่มีแต่ข้างล่างมีผู้ร้าย ถ้ากวงจำไม่ผิดนะ
ยิงจากข้างบนได้ปะ ยิงจากข้างบนได้ปะ
ทางข้างนอกทางข้างนอกมันก็มีของนะเว้ย
อืม
เนี่ยข้างนอกนี่มีของมังวีมา
เออ
ว้ายไม่ใช่
ตัวนี้ต้องฆ่าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เจอไอ้กิมมิก
mimic ไม่ใช่กิมมิก
เออ <laughs> โทษทีโทษที
ไหน
นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
เหี้ยโคตรหลอนอะ
เดี๋ยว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  อ่ะ โอ้ มึงดีสาบาทา มึงเนี่ยนะ เปิดไม่รู้ ไป
ไม่ได้เปิด
ฮะ
ปันแล้วไปโดนไงไม่เห็นด้วยซ้
อืม โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปเจอบอสแล้วนะ
ขอเก็บของแป๊บนึง
อ่ะเก็บของ
บอสอีกแล้วเหรอ
ใช่จิ้ว
กูเกลียดบอส
อะจิ้ว
ำมันสนุกตรงบอสนี่แหละ
อะจิ้ว อะจิ้ว อะจิ้ว
อ้าวไปทางไหนวะ
อะจิ้ว อันนี้นี่นี่มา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  กูมองหามองหาผู้ร้ายก่อน นั่นไง
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างแต่ช่างมันเลยปะ ลง
ไม่ยิงยิงก่อนไหม
กระโดดลงตรงนี้หรือจะลงไปข้างล่างทางนู้นก็ได้อะให้เลือกอะ ไปทางที่ไม่เสียเลือดไปอะมานี่มา
อ้าวลงไปแล้วมั้งอ๋อ
นี่ทางที่ไม่เสียเลือด
เอ้ยแล้วห้องนู้นยังไม่ได้เดินออกไปเลยอ่ะมันไปได้ปะ
ห้องไหน ข้างบนใช่ไหม
เออ
ไอตอนที่กูพาให้มึงขึ้นไปมึงก็ไม่ไปอันไหนไอข้างล่างทางขวาใช่ไหมข้างบนทางขวานี่ใช่ไหม
เออก็ขึ้นบันไดแล้วก็ถึง
ไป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 นี่มานะอ่านี่มัน เอามา ไปตะเกียบกูก็ไปฆ่า monster ให้แล้วตรงเนี้ย
อ๋อห้องนั้นออกแล้วหมายถึงห้องตรงนู้นอะที่ตอนแรกอะมันออกไปได้เหมือนกัน
อ๋องั้นก็ไป
ลองออกไปดูยัง
อยากรู้เดี๋ยวกูพาไป อ่ะเดินเชิญ เนี่ยมีทางขวาเนี่ย แล้วก็แวบ วิ
น่าจะมีของ
นี่มีของอยู่
กูเห็น ไม่ต้องไปไม่ต้องไปฆ่ามันหรอกตัวนั้นอะเราฆ่าตัวนี้ดีกว่า ทนพร้อมยังวีพร้อมยัง
อืม
ไป
เออกำลังต้องการหินไปตีบวกเลยอะ
กรุกกริกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
มึงวิ่งหนีเร็วจังวะ
นี่นะมึง
เออกลับไปตีบวกก่อนได้ไหม
จะเอางั้นเหรอ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปเปิด shortcut ก่อนถ้าเกิดเปิด shortcut จะง่ายขึ้นเว้ยไป
เออ
เฮ้ย โอ้ยเพียบ เดี๋ยว
เฮ้ยไนท์มาว่ะมึง
ใช่
เอาฆ่ากันเองด้วยเหรอ
เปล่า มันได้ยินเสียงธนูกวง ไหน
มันไปแทงไอ้นั่นด้วยเมื่อกี้
มาเนี่ยอะกิ้ว มาอยู่เฉยๆมาเนี่ย Come on อย่าตกใจมาเนี่ยเออ เอาแม่งเขาไม่เข้ามาอีก เออ
ตาบอด
มา
มันลง
หรือเปล่าวะ
อย่าตายไม่บอกหรอกเราเราไม่ได้เข้าเอ้ยเหี้ยตกใจ
น่าจะลง
สหบาทา ไป รวมกลุ่มผู้ใช้ดาบ เหลือไอ้หอกอีกตัวนึงวะเนี่ยระวัง
ไอ้หอกหักไอ้หอกหัก
นี่แน่แทงตูด สหบาทากันมา โอเค
อ้าวตายแล้ว
ตายแล้ว
ก็แทงเพลินเลย
เสี่ยงคือโอเดดันดา โอเค หมดแล้ว มา
ไม่มีของแป๊บนึง
ได้ได้ได้อะ
กูนี่มาตลอดเลย
ไม่เป็นไร กูรอได้
เมื่อไหร่เจอบอนไฟล์แล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วมั้ง
เฮ้ยต้องมีดิพลังจะหมด
ไม่มีไม่พอ โอ้โห ข้างบนเนี่ยโคตรยากเลย เดี๋ยว
ห้องบอสด้วย
ใช่ ถ้ากูจะไม่ผิดเดี๋ยว อ่า
shortcut อยู่ไหน
ทางขวาไปไม่ได้ ทางซ้ายไปได้อยู่ แต่ทางซ้าย อ๋อ นี่ไงนี่นี่มามามา
อ๋อนี่ไงเปิดลิฟต์ อืม
มา
วีวี วีมาลิฟต์ก่อน
เหยียบนะ
ไม่ได้มามา
เหยียบนะ
เหยียบเลย
เออ
ไม่ละไอห้องนั้นคือประตูไปไหนบอสเหรอ
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวกูบอก อ่ะ เหยียบก่อน
โอ้เฮียในห้องไม่งดูอย่างโหดอ่ะในห้องอ่ะบอสเฮียแล้วนะแมกนีโต้วะ
รอ
มันเป็น Dragon Slayer มั้ง something อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
เผาไหม้อยู่ในนั้น
โอ้ยอยู่ไกลๆก่อน หน้าผีเอง ไม่ได้ ไม่ได้เอาร่างคนมา
รีบไปไหนวะเนี่ย
ลิฟต์ลง shortcut ทางพรมแดงอันแรกอะ นี่ ขึ้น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  ขึ้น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 
อ๋อ แม่งไม่เห็นเลยแม่งเดินไปไหนก็ไม่
ไป
อ๋อไอ้ลิฟต์นี้ที่มันไปไม่ได้ตอนแรก
ใช่ ไอลิฟต์นี้ที่มันไปไม่ได้ตอนแรก ปั๊บ เดี๋ยวพอ อันนี้ บอสตัวแรก คิดว่าไหวไหม คิดว่าจะไปเลยไหมจะไหวไหม
พลังห้าขวด
หรือยังไง
นี่ประตูไปไหนวะเปิดได้ปะ
เปิดได้ไหมไม่แน่ใจ
ไม่ได้วะ
มันต้องเปิดอีกที่นึงว่ามันมีวิธีเปิดอยู่อะ เหมือนมันต้องปีนกระไดเนี่ย
มีบันไดขึ้นไปด้วย
ไปปะล่ะ
มันน่าจะมีบอนไฟป่ะวะ
ไม่มี ไม่มีบอนไฟ ไปไหมอ่ะไปก็ไป ทนไม่บอกแม่งไปแล้ว อ่ะ กูมีวิธี เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยมี
แม่งมีพวกแอบ
ธนูหรือเปล่า
อุ้ยเฮียแม่งยิงธนูไฟใส่ เนี่ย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 มันมันมีขวานอยู่ข้างในเว้ยระวังนะเว้ย
ซุ่มอยู่ใช่ไหม
เออ
ปกติกลัวมันจะยิงแบบทีเดียวสองทีอันนี้แม่งก็ถึกอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขวานขวานกูเห็นแล้ว
เดี๋ยวแล้วใช่ไหมไป
เออ
ช้าๆนะเว้ยถ้ามึงตกนี่คือมึง เขียดเลยนะ
ตกนี่ตกนี่เสียชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ เย้ย แล้วมึงไม่เข้าไปไว้ทนหามึงก็
ล่อมันอยู่ไง
โอ้ยไม่ต้องล่อ ไปสาบาทา มานี่ อ่านี่เตะเตะเตะ เตะเปล่าวะ อ๋อไม่ต้องเตะ แต่กูจำได้ว่าข้างล่างมีผู้ร้ายนะ
ข้างบนมีของไหมนะ
ถ้ากูจำไม่ผิดตรงนี้มีของ
มีไหม
มีของเหรอวะ เหมือนมันจะมีทางหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้วะ
ตรงนี้มีอันนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันมีคนเขียนไว้เนี่ย
เออลองดูดิ
เนี่ยมันเขียนว่า
ข้างล่างมีของ
Illusory Wall
ข้างล่างมีของ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวลง
อ่ะไหนตรงไหนนะทน
คนอื่น คนอื่นฟันให้ได้ไหม
ไม่ได้ต้องให้วีฟันคนเดียว
อ๋อเนี่ยลองดูแล้วกัน
หลอกกู
ทำไมวีไม่เห็น message
เนี่ย
วีไม่เห็นว่า message
ไม่มีไม่มีบางคนเห็นบางคนไม่เห็น
อ้าวเหรอ
เออปามานี่มา
โดนต้ม
มา ทนวีมา ตามมา
เดี๋ยวเอาของมานึง
กูล่อมาแล้วไงแป๊บนึงอ่ะกูล่อแล้วอ่ะ อะจิ้ว
ไหนลิงนี่ทำอะไรวะ ไหนลิง
อะจิ้ว
โอ้โหฉาบดาบด้วย
อะจิ้ว นี่เนี่ยโดนหัว อะจิ้วโอ้ยโดนหัว อะจิ้วโอ้ยโดนหัว เฮ้ยเหี้ยแล้วมาหากูทำไม มึงก็ปิงหูแทงไม่ทันเลยคน อ๋อกูจำได้แล้วมาทำอะไร ที่นี่มันมีรูปปั้น มันมีรูปปั้นของ Warrior of Sunlight อยู่นี่ อือฮึ ไปสักการะซะ
เฮ้ยของจริงของปลอมวะ
ของจริง
เฮ้ยนี่ก็เปิดอย่างเร็ว
กูรู้ กูรู้ไงว่ามัน ของจริงไม่ใช่ของปลอม
โคตรหลอนนะ
โอเคสักการะซะ และก็เข้าแล้วก็จะกลายเป็นทีมของ
ตูนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
Warrior of Sunlight
ต้องเอาเหรียญให้มันปะ
ใช่แล้วเอาเหรียญให้มัน เออ ประเคนมันเลย ประเคนไปเยอะๆเลยเหรียญ เหรียญน่ะ เดี๋ยวจะได้ของไว้ถ้าเกิดประเคนเหรียญไปเยอะๆอะ
อ๋อเหรองั้นเอาไปให้มันสาม
ให้หมดเลย ให้หมดเลยเออเอาไปให้หมดเลย
แปดอันหมดแล้วนะ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย
ได้อะไรวะ
ได้ดาบมั้ง ได้ดาบกับได้เวท
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
มึงต้องสักสิบอันนะวีไม่งั้นนะ ไป
อี ที
เปิดประตู
ตูเมื่อกี้ปะ
โอเค
ประตูไม่หยอดน้ำมันเลย
อ่ะ เดี๋ยว พร้อมไหม
มีห้าขวดอ่ะอาจจะได้ก็ได้นะ ลองดู
มาก่อนหน้านั้น
เก่ง
ก่อนหน้านั้น มาหยุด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 ก่อนหยุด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 ก่อนอยู่ใกล้ๆกันมานี่มา แวบ
If only I had a bonfire
กวงรู้แล้วว่าโอเบกไปไหน กวงรู้แล้วว่าโอเบกไอคนที่ไขเวท sorcerer ให้วีอะ โอเบกมันมานี่
หมายความว่าไงวะ
โอเบก ตามตามตามเกมอะโอเบกไอตัวนั้นอะไอตัวที่ขาย sorcery อะมันมาที่ มันมาที่นี่เพื่อที่จะมาเข้า อีกสถานที่หนึ่งมันเรียกว่า
เอ้ยวี save ก่อนไหมเผื่อตาย
ถ้าเกิดวี save ต้องเดินมารับที่ที่ bonfire อันนู้นนะ
ไกลๆอะนะ
ใช่เขากูมาไม่ได้ แฮ่โอเค อ่ะ ไป โทษนะ โอเค แวบ เอากูแล้ว
ระวัง กูเนี่ยแหละ
ระวัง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 ทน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 
อืม ฟันทีเดียวพอ
โอ้แม่งกัน
เฮ้ยไม่เข้า
อุ้ยขวานสับ อุ้ยเหี้ยทุบ ระวังอุ้ย
โอ้ย
มันเลงใครวะเนี่ย ใช้ท่าใช้ท่า
เฮ้ยทำไมวะ
อุ้ย ดาบ ผ่าศูนย์
มองควง
เนี่ย
เฮ้ยมองทนวะเอ้ยไม่ใช่ ฟันมั่วไปหมดละ
เอ้ยอย่าระวังระวังระวัง ทุบ
วีอ๋อ
อืม ยัย
อุ้ยกิ้งไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระวังระวังดุดุดุยบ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 
เออ
ระวังมันระวังมันใช้สองมือแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหย
โดนสองคนเลยอ่ะ
เออดิแรงมาก
อุ้ย
ระวังหลังนะทน
เนี่ยฟันหลังเราแล้วโอเคชวบชวบ เอาที่อะไรมาพลังกูเลยแค่นั้นวะ
เฮ้ยใช้ท่าใช้ท่า
เฮ้ยระวัง
ระวังนะไอ้ลูกน้องมันเนี่ยนะเคลี้ยงเคลี้ยงนั่นมาแล้ว ระวัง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 
โอ้โห
อ้าว ตายคู่เลย
เจอท่า ไอ้นั่นอะหลังมืออะ อือหือโคตรแรงอะ
เออ
เฟสสอง
ลูกน้องมันจะกวนตีนไง
ตายว่ะ
อ้าวสำลี
โทษโทษโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร มันแรงมาก
ได้ ได้ครึ่งหลอดตลอดเลยเนาะ <laughs> มาไง
ไป ซ้อมซ้อมซ้อม อือฮึ อ่ะกูใช้ดาบใช้ดาบธรรมดาก็ได้อ่ะไป ไป
โทษนะ
อาชูชู
โลน่าจะกันไม่อยู่นะ
นี่แน่ อุ้ยเออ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 ระวังระวังระวัง
ฟันกูขนาดนั้นวะ
เย้ย ยะ วับวับ เฮ้ยโทษทีโทษทีโทษที เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินยาก่อน ระวังมันสับ พยายามฟันหลังมันเว้ยอย่าไปฟันข้างหน้ามัน
อืม
อุ้ยเชียแตก จึกจึกลบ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 
เฮ้ย โหกูก็จะไปแทงหลังนึกว่ามันล้ม
ระวังระวังระวังท่านี้ ว้าว โอ้โหมึงยิงทีนึง เกือบตาย เฮ้ยระวัง มิสไซล์ โอ้ย ระวังมันซับซับซับ
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บ
เดี๋ยวเข้า ชิบหายแล้วกูมาผิด
โอ้แม่งกัน เอ้ย ระวังระวังระวังเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
โอ้
ผานเป็นสายฟ้าแล้วนะมันจะ เราฟันแล้วเราจะลดนะ
เฮ้ย
ว้าย แดกก่อนแป๊บ
ไปทางไหนได้มั่งวะเนี่ย
อุ้ยเชียกระเด็น อุ้ยเกือบ เฮ้ยระวัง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  มีสาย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  ว้า
เฮ้ยท่าอะไรวะ
อุ้ยเฮีย
เดาไม่ออกแม่งจะแทงใคร
เกือบ ระวังระวังระวัง missile ระวัง missile ระวัง missile นั่นไง เออทน ช้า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 วีช้าช้านะ เราเล่นช้าช้าตอนนี้เหลือสองคนแล้วอ้าว
เอ้ยเอ้ย มิสไซมิสไซโดนมิสไซว่ะ
อ๋อ เดี๋ยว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 กูแดกก่อน โอเคระวัง แป๊บเดียวตายละ โอเค
โอ้
ยอด
ทนเลยอดได้โซเลย
ไม่เป็นไร เรียบร้อยสุดยอดไม่ยากมาก ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่ยากไม่ยากโอเค